อ่ะโอเคผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่ในเกม Zone four Extreme นะทุกคนวันนี้ ที ซี ไม่มีอะไรทำนะครับมาเจอเบบี้รอบแรกครับงอมๆนะ ก็เปิดไข่กันดีกว่าหกสิบใบครับคนละสามสิบคนในแก๊งเปิดหาคูณ อี พี นะไม่ได้เปิดหาเซตนะ ขอคูณเยอะๆแกบอกเนี่ยคนที่เต็มเลยตอนนี้เอาเสียงหน่อยครับคนที่มีปะเนี่ยชวนคนเข้าแก๊งหน่อยดิพี่หมี
เข้ามาเลยครับ ที เอ ซี แต่รับรับแต่สาวๆนะ <laughs>
อันนี้ของพี่ภูก่อนนะ
เออพี่ไปก่อนดูกัน
เอาเอาทีฟอร์เลยนะทีฟอร์ไปเนาะลุ้นหน่อยวะ
เทียสองเดี๋ยวสอง
อะไรทีสองมันจะจบไวนะคลิปไม่ได้จบไวโอ้
เดี๋ยวเรามีเทียหนึ่งไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจีเฮ้ยคุ้มมันเนี่ยจีแพงนะเนี่ย
เฮ้ยคุ้มกัน
เออ
นี่ไงพอดีเลยเนี่ยเขาเฮียเขาเขารอผสมเนี่ย
อุ้ย เอาทีไปดีกว่าวะ ชื่อมาดิเอ้ย
เฮ้ย
เล็บผมติดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอาเลยนะเอานะนี่เอานะ ซันต้ามานะ โอ้ยคูณมาว่ะ
เฮีย
เฮ้ยคุณคุณได้สองอันแล้วอ่ะ
ซื้อฟองละห้าแสน ซื้อฟองละห้าแสนนะเฮียได้ได้
แต่จี ผมว่าจี เท่าทุนนะเว้ย จี หกแสนเจ็ดแสนนะเว้ย โหเนี่ยอันนี้หนัก เฮ้ย
พี่ไง
ยูนิคมาเอ้ย
เฮ้ยออกว่ะ
คูณมาว่ะ ออกได้อยู่นะเจนกูไม่เฮ้ย
เฮ้ย
ผสมครบเซตอะวันเนี้ยดูทรงอะเริ่มจาก unique แรงหน่อยวะแรงหน่อยวะเฮ้ยหมุดออกรัวๆเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
แรงนี่เฮ้ยไอ้ยี่ครบแล้วเนี่ย
เขาเซ็ต
ตัวเซต unique อะ เฮ้ยไอ้แรงมาเฮ้ย
เฮ้ยแรงมาว่ะ
ไอ้ที่ทำไมเปิดดี
เฮ้ยผมว่าได้
เฮ้ย
จังวะ
เฮ้ย
มันปรับเรท
น่าได้
ปรับ rate ปะเนี่ย
ได้ทำอยู่นะ
คลิปนี้ต้องลงปะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยแรงมาเว้ยเอาดิ
ให้มือดีจังเลยวันเนี้ย
มือดีว่ะวันนี้เจอเจอเจอ import เนี่ยมือดีเลย
จริง จริงๆมีแหวนแล้ว หายเจ็ดชิ้น
เฮ้ยเอาเว้ย เฮ้ย มือแม่งมาสามอันละเฮีย โอ้โห มุมขวา จี อี ได้อยู่ จี เท่าทุนนะ พักยาอย่าเพิ่งมาได้ไหมพักก่อนได้ไหมเพื่อน โอ้โหได้สามอันเลยว่ะสามแสน เฮ้ยเหล่เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาว่ะ
บ้าเปล่าวะ
ไอ้ที่มาจริงว่ะ
เฮ้ยมือดีจังวะไอ้เหี้ย
วันนี้มือมาว่ะไอ้ที่ใครอยากซื้อไข่แฟนต้าตอนนี้มานะวันนี้มือวันนี้
เอาอีกแล้ว
เซตแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
ได้ครบเซตเลยนะ
ผมเซตนะสองเซตแล้วนะแรงนะ
เออ ได้ครบเซตนะ
เออผมบอกแล้วพี่พี่พี่ภูบอกไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบกู สี่ร้อยห้าสิบกูแม่งได้กำไรแล้ว สองชิ้นนี้ก็
ทำไมเกลือชุด
ห้าร้อยแล้ว
จานเลย
อุ้ยโอ้โห สมผสมระดับต่อได้ เฮ้ยตกใจสีทองทองไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยตกใจไอ้เชี่ยกูนึกว่าแล
เออสีทองทอง
แพง
สีแม่งเหมือนกันชัด
นี่แพงด้วย
เอ้ยสีใบท้ายทองของพี่ภูมิจะหมดละ
โอ้ผมคุ้มเลยมั้ง
คุ้มแล้วคุ้มแล้วพี่คุ้มแล้วได้แล้วสองชิ้นคุ้มแล้ว
<laughs>
unique มาอีกแล้ว unique เยอะด้วยดิ
ยูนิคโคตรเยอะอะ
เออ
อาจารย์ดูแม่งยังมาเกลือลงผมอาจารย์ดูเลย
เออ ไปท้าย เอ๊ะโอ้ยหูสามใบ
อุ้ยสามใบ
โอ้โหสับไป
เฮียคุ้มจัดต่อ
เหี้ย
เอ็ม หนึ่ง อ่ะเนี่ย คลิปนี้ลงไปคนเปิดไปควัก อ่าโอเคครับผมตัดภาพไปตอนรอบที่สองนะครับ โอเคครับต่อครับต่อพี่หมีนะครับตอนนี้ คือว่าไม่มีเลสักอันนะ
อันนี้ต้องแลดิให้เสียเขาหน่อยดิโอ้โห
เออเฮียเสียกูจริงตลอดไม่ได้นะเฮ้ย แม่ง
ให้เขาให้เขาได้ดีมั้งเออ
แม่งเกมมึงเอออะไรวะ มาทุกคนครับรอบนี้ครับเป็นของพี่หมีครับพี่หมีนะพี่หมีนะ พี่หมีผมผมเนี่ย
เออผม ผมจะเจ๊งทุกรอบไม่ได้นะ
เออจริง
รอบนี้เลยไม่เจ๊งคนเชียร์เยอะไม่ต้องห่วง
คนเชียร์เยอะคนเชียร์เยอะดอกแรกขอขอแลเลย
แรงมาเลยเออ
เฮ้ยได้กำไรอันนี้อันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม
เออได้อยู่ได้อยู่
เท่าทุนเท่าทุนเท่าทุน
ไปเกินด้วยแหละเกินทุนด้วยที่สองใบอ่ะ มาไม่ดีเลย
โอ้นี่เจ็บ
เริ่มละเริ่มขนตุดเจ็บละ นิ่งว่ะมันนิ่งว่ะ เฮ้ยสามสี่แล้วนั่นน้องสี่แล้วนั่นน้อง
ไอ้สามแสนคุ้มอยู่
เอ้ยเอ้ยเท่าทุนนะถ้าได้จีอย่างเงี้ยก็โอเคเอาจีมาเยอะก็ได้ไหม เฮ้ยแรงมา
มาแล้วมาอือหืออยู่นี่
อุ้ย เฮ้ย
อย่าให้ตกใจ
ยูนิคกูนึกว่าแล
เฮียเฮ้ย
ไอ้ทรงดีมาแล้วนะ
โอ้โหมาละมาละ
ว่าว่า
อ่ะเริ่มมาละ
ทรงดีทรงดี ชื่อเริ่มขึ้น
เริ่มมาเริ่มมา อุ้ยสองใบโอเค
สองใบก็ เอ็ม หนึ่งอะ
เออสองใบคุ้มด้วย
ฟองฟองเลยสิบห้าได้ได้ได้คืน
โอ้ยอ่ะ ได้คืนเยอะอ่ะกูขายสิบห้าขายถูกด้วย
คืนห้าบาท
มาดิเฮ้ยอย่านิ่งเฮ้ยแหวนโอ้ยแหวนทองก็ไม่ได้นะ
มีแล้วดีเลยอ่ะ
แหวนมีแล้วแหวน
นี่เยสไอ้นี่สูตรอะไรอะสูตรคลิกมุมบนเหรอ
เออเหี้ยคิดตรงนอนหนูอะนอนหนูอะ ผมไม่ได้อะต้องมุมมุมอะมุมเนี่ยออกดีเว้ย เห็นปะเฮ้ย
มุมออกดีอะเอ้ยออกว่ะ
มุมออกดีจริงมุมอะเนี่ยมุมอะมุมมุมอะ
อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มฟุ้งไปแล้ว
เริ่มฟุ้งฟิงอะไอ้เหี้ย
เริ่มมือสร้างอ่ะ
<laughs>
อ่ะมือนะ
เริ่มมือสร้าง
กดกดตรงกลางอะไม่ไม่ไม่ยาก็กากากอะ อุ้ยไม่กากว่ะมันมั่ว
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้อันนี้อันนี้มั่วจัดอ่ะ
แล้วแลมันไปไหนวะทำไมพี่กูได้แลสองวะ แล้วนี่มันไม่มีแลเลยอะเฮ้ย โอ้
โอเลตอย่างเน่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เน่านะพี่ภูบอกไม่เน่า
เฮ้ยผมว่าผมไม่เหมาะแล้วว่าเปิดไข่อะผมเปิดกี่ใบเจ๊งหมดเลยนะ
เฮ้ย
นี่ไข่รังเดียวกันไหมนะ
เออโอ้โหอย่าแล
คนละลังไง
ไอ้เหี้ย
เออดูไข่อะ
คนแรกคนสองไม่เหมือนกันเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยคนแรกกันนันดีอะเฮ้ยแลมาเท้า
เอ้ยอุ้ยเอ้ย
เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยากครบเซตแล้วนี่
เฮ้ยจานผมว่าครบเซตจริงนะเดี๋ยวไปผสมต่อแม่งเลยผมอะ
ครบเซ็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวเราก็ไปผสมได้ไง
เดี๋ยวผมไปผสมต่อแม่งเลย
เออเหลือนิดเดียวเราผสมแม่ผสมต่อ
เออเดี๋ยวผมไปผสมต่อ
งั้นห้าใบท้ายนี่ใบจีอี
เดี๋ยวขายถูกๆเดี๋ยวขายถูกๆขายราคาทุนเลยเดี๋ยวขายราคาทุน
เลย
ถูก
เฮ้ยทำไมอีกแล้วเอามาทำไมวะ
<laughs> ทำไมวะ
เหี้ยได้ไหมขอขอขอหลังได้ไหมหลังมันยากกว่าหลังมันแพงอะดิ
เออหลังแพงอ่ะ
เกงเกงเฮ้ยเกงมีเกงผสมแล้วโอเค
เก่งว่ะ
เออมีเออมีอะไรมีอะไร
กางเกงได้แล้วนี่ได้แล้วนี่กางเกงพี่ไม่ได้แล้วนี่
เกมอีกแล้วเกมได้ไหนแล้ว
เออมีไปแล้วได้แล้ว
โอ้ ย
เสื้อเสื้อมะ
ฮะ
เอานี่มา
<laughs>
เปลี่ยนตัวซักไง
โอ้ดีโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ จบที่เรียบร้อยครับสามสิบฟองแรกของพี่ภูมิก็คุ้มกว่าพี่หมีนิดนึง โอเคผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH นะครับ เอาเรื่องของตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ